สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม KEN COLOR นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมเช็คฮาร์ดดิสก์อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เช็คความร้อน เช็คอะไรธรรมดาถึงมันจะเก่ามาก มันก็เช็คได้ละเอียดนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เก่ามาก โปรแกรมนี้มันก็มีมาสักพักนะที่เขาว่ากัน สำหรับใครที่ไม่เคยใช้คลิปที่แล้วผมก็แนะนำโปรแกรมนี้ไปนะฮะ ก็จะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าไอ้นี่จะเป็นเช็คไอ้คุณภาพสถานะฮาร์ดดิสก์เหมือนกันครับ อาจจะเช็คคนละแนวอ่าอ่าโปรแกรมนู้นน่าจะละเอียดกว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับ ผมก็จะเข้ามาแล้วก็เราก็จะมาไอ้นี่กันครับ พิมพ์คำว่า เอช ดี ดี HD Sentinel นะครับ เข้าไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ไม่กดตรงนี้ก็ได้อ๋อตรงนี้ไม่ได้ ต้องข้างล่าง ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด Hard Disk Sentinel พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ ถ้าใครสนใจที่จะสนับสนุนโปรแกรมแท้โดยการซื้อนะครับ ก็ซื้อตรงนี้ได้นะครับเนี่ยสำหรับสำหรับใครที่เอามาเช็คสภาพฮาร์ดดิสก์เฉยๆก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ส่วนผมก็ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็จะได้อย่างนี้มาแตกไฟล์ออกมา แตกไฟล์ออกมาก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลย โอเค นะครับ กด next next ไปเลย นี่ก็ถามว่าจะเอาไว้เดสก์ท็อปหรือเปล่า ก็ติ๊กไปครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของอ่าท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้มันก็ถามว่าจะให้มันรันเลยหรือเปล่า ถ้าใครจะให้มันรันเลยก็กด finish เลยครับ ก็รอสักพัก อันนี้คือ register เอ่อ registration key ก็คือใส่คีย์นั่นแหละครับ สำหรับคนที่ซื้อนะครับ เราไม่ได้ซื้อเราก็กดโค้ดไปเลย วิธีเช็คนะครับ วิธีเช็ค เครื่องผมมี เอส เอส ดี สอง Hard Disk หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ คุณภาพก็ใช้มาสักพักแล้วครับ มันก็จะบอกว่า performance ยังทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คุณภาพ Hard Disk ก็ลดเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ไม่ใช่ Hard Disk เอส เอส ดี ก็ใช้มาประมาณ โอ้ เปิดใช้งาน หกร้อยแปด วันครับ ใช้มา เก้าร้อยสี่สิบสอง วันนะครับ คุณภาพก็เหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไม่ต่ำถึงขีดแดง ยังไม่เป็นที่ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็น เอส เอส ดี ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ เพิ่งใช้งานไป อ่า ยี่สิบเอ็ด วัน สิบ ชั่วโมงนะครับ นี่ก็เป็นฮาร์ดดิสก์ โอ้ ช้าน่าจะนานที่สุดละ ใช้มาประมาณ เจ็ดร้อย กว่าวัน หรือพันวันเนี้ย <coughs> พอเช็คได้เยอะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเช็คพวกสเปค เหลือเท่าไหร่ ใช้งานไปเท่าไหร่ อะไรประมาณนั้นครับ ก็สามารถเช็คอย่างอื่นได้ครับ อย่างเช่นองศาเงี้ย ความร้อนอย่างเงี้ย ดูได้ครับ ดูได้ทุกได นี่ก็น่าจะเป็นคุณภาพฮาร์ดดิสก์ คุณภาพเป็นยังไง สุขภาพของมันนะครับ แล้วก็ test performance ได้นะครับ สำหรับโปรแกรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอาไว้เช็คคุณภาพเฉยๆครับ ก็คล้ายๆกับโปรแกรมนี้ แล้วแต่ความชอบครับ เราชอบก็ใช้อันนี้ก็ได้ครับ คริสตัลเนี่ย หรือใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ สำหรับโปรแกรมนี้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ